พ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่น้องที่อยู่ด้านนอกอาจจะเห็นวงจรปิดนะประนมมือสาธุไปในใจก็ได้หรือนั่งพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธวันนี้รวยทุกคนรวยทุกคนรวยบุญรวยกุศลนะครับนะรวยบุญรวยกุศล คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต เนี่ยวันนี้เรารวยทุกคนเลยครับมาวัดหลวงปู่เจ๊ เพราะมีศีลมีธรรมมีทานนะ โอกาสพี่น้องชาวต่างชาติมาร่วมโมทนาบุญด้วยนะ ท่านฟังเราได้แต่พูดกับเราไม่ได้
ให้หน่อย นั่ง
โมทนาบุญนะครับสาธุสาธุสาธุ
นั่งก่อน นั่งลงก่อน
นี่มาดูวัฒนธรรมประเพณี อันดีงามของชาวพุทธชาวไทยนะ
นั่นแหละ เพราะมันติดอยู่ในวิดีโอ
ขยับมาเลยจากเส้นนู้น ที่เหลืออีกสายหนึ่งกำลังวางเลยจ้ะแล้วออกขวาไปเลยนะ สาธุสาธุสาธุ คนงามนะไม่ได้คนสวยคนงาม นะ อยากเป็นคนงามอย่าวู่วามโกรธง่าย อยากเป็นคนสบายอย่าเบื่อหน่ายความเพียรนะ นั่นจะเป็นคนงามที่นี่มีแต่คนงามงามน้ำใจ อโหสิกรรมให้กันนะงามน้ำใจ
เดี๋ยวไป
นี่พี่น้องชาวต่างชาติสาธุ สาธุสาธุ อ๋อมาจากปีนังนะครับมาเลเซีย มาเลเซียเนี่ยลูกศิษย์หลวงปู่เด่น ลูกศิษย์หลวงพ่อบุญช่วย หลวงพ่อบุญช่วย <laughs> มาจากปีนังลูกศิษย์หลวงพ่อบุญช่วย อยู่ไหนก็บุญช่วย เพราะว่าเรามีหลวงพ่ออยู่ในใจ มาจากปีนังนะมาร่วมกฐินด้วยญาติ <laughs> ได้เห็นหลวงพ่อชื่นใจยิ้มใหญ่เลย สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ วางแล้วพี่น้องกลับนั่งที่นะลำดับขั้นตอนต่อไปจะเป็นเรื่องของคณะสงฆ์ละนะอันนี้ว่าคณะสงฆ์จะกระทำอปโลกนกรรม สมมติให้ยกผ้าให้เสร็จแล้วจะถวายปัจจัยนะครับเสร็จพิธีตรงนี้แล้วจะได้ประเคนปัจจัยนะครับ หมดยังเอ่ยโอ้โหเทวบุตรเทวดามาช้า มาเลยจ้าเดิน ไม่ต้องรีบครับไวๆ ไม่ต้องรีบให้ไว วันนี้บอกไม่ทานมาม่าให้ทานไวๆ นี่ชุดเยี่ยมนี่ลงทานแน่นอนเลยลงทานอะไรครับ ลงทานนะชุดเยี่ยมผ้าไทย สาธุเอาละตอนนี้ท่านนั่งอยู่ประจำที่นะแล้วก็ อธิษฐานจิตฟังคณะสงฆ์ท่านกระทำอปโลกนกรรมกฐินสืบต่อไปขยับออกห่างจากอาสนะสงฆ์1 หัตถบาท พี่น้องนั่งนะแล้วก็ประนมมือด้วยไม่ประนมมือก็นั่งสำรวมนะครับ ขอเมตตาครูบาอาจารย์ประกอบพิธีกรรมสืบต่อไปครับ ครับขอทุกคนอยู่ในการสงบนะครับสำรวมไม่คุยไม่เดินมาเดินไปตั้งใจครับตั้งใจครับ
ยานิโค พันเต อิตังสัปปาริวารังกาทินาตุสังสังคัสสะ กาทินัทธาราระหะกาเรเยวะอุปันนัง อิดิเสจากาเรเอวังอุปันเนนะตุเสนากตินัทธาโร วัสสังวุฒานังภิกขุนังภะคะวะตาอนุญญาโต เยนะอากังขามานาสะสังกัสสะปัญจกปิสันติ อนามันตะจาโร นะสัมมานานาจาโร มโนโภชนัง ยาวาทันตจีวรังโยจัตตถาจีวรุปปาโดโสเนสังภวิสติ จาตุสุปิเหมันติเจสุมาเสโสสิมาเสโสจีวระ มาเสสุจีวระกาโตมหันติกาโต ติวรกาโรมหันติกาโตภวิสติ อิดานิปานะสังโฆอากังขาติมุโคกชินัทธารังอุณาหุนากังขาติ
โค โคปนะภันเตกทินัตถาโร ภะคะวตาปุครัสสะอัฏฐาระปะเทเนวะอนุญญาโต นานยัตตระปุครัสสะอัฏฐาระอัตตังโหติกตินันติหิอุตังภะคะวตา นะสังโฆวากะโนวากตินังอัฏฐรติ สังฆัสสะจากนัสสะจะภาวัคคียาปุคครัสเสวะอัฏฐารา สังกัสสะปิกมัสสะปิตัสเสวะปุคครัสสะปิอัฏฐตังโหติกตินัง อิดานิกติมังกตินาดุสังดัสสามากตินังอัฏฐาริตุง โยจินโนเจวโรวาดุปราชีวโรวา โยวาปนาอุสเหสติอัจเจวาติวรกัมมังนิทาเปตวา สัพพวิธานังอปริหาเปตวากาทินังอัฏฐาริตุง สมัตโทภเวสติ
อิทะอัมเหสุอยัสมาปุญญาวันโต สัพพะมหันลโกบหุสุโตธัมมะทโรวินยะทโรสพรหมจารินังสันดัสสโกสมาดาปโกสมุเตชะโกสัมปะหังสโก บาหุนนางอาจาริโยอุตวาโอวาจโกอนุสาสโก สมัตโทจะตังตังวินยกัมมังอภิโกเปตวากาตินังอัฏฐาริตุงมัญญามหาเมวังสโบยังสังโฆ เอมังสัปริวารังกตินาดุสัง อายสมโตปุญญาวันตัสสะดาตุกาโม ตัสสมิงกะทินังอัฏฐาวันเต สัพโบยังสังโฆสัมมเดวะอนุโมทิสติ อายสมโตปุญญาวันตัสเสวะเอมังสัปริวารังกตินะดุสังดาตุง รุจจติวาโนวาสัพพสิมสะสังคัสสะ
ยะดิอายัสสมะโตปุญญวันตัสสะ อิมังสปริวารังกฐินาดุสังดาตุง สัพปัสสิมัสสะสังคัสสะรุจติ สาธุพันเตสังโฆ อิมังกฐินาดุสปริวารภูตังติจีวรังวัสสวาสิกัตถิติกายะอาคาเหตวา อายสมะโตปุญญวันตัสเสวะอิมินาอปโลกเนนะดาดาตุ กาทินาดุสังปนะอปโลกเนนะดิยมานังปินะรูหติ ตัสสมาตังอิดานิยติดุติเยนะกัมเมนะอกุเปนะทานาระเหนา อายสมะโตปุญญวันตัสสะเดมาติ กัมมสันนิทานังกโรตุ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato puññavatassa dādeyya kaṭhinaṃ attharituṃ, esāyati. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato puññavatassa deti kaṭhinaṃ attharituṃ, yassāyasmato khamati, imassa kaṭhinadusssassa āyasmato puññavatassa dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato puññavatassa kaṭhinaṃ attharituṃ khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
สาธุ พี่น้องสาธุดังๆ สาธุ สาธุ โมทามิ เขาบอกว่าถ้าสาธุดังจะมีสตังค์เยอะๆ โอ้โห อยากได้ตังค์ ผมก็อยากได้ตังค์อะเนาะ ใครมั่งไม่อยากได้ ตอนนี้พิธีกรรมของพระสงฆ์เมื่อกี้เขาเรียกว่าอปโลกนกรรม พระสงฆ์สี่รูปเนี่ยท่านสวดเป็นภาษาบาลี บัดนี้มีผ้าเกิดขึ้นแล้ว เราสมควรจะมอบให้ใคร ก็มีอยู่รูปหนึ่งท่านบอกว่าให้หลวงพ่อบุญช่วย พูดเป็นภาษาบาลี สุดท้ายเมื่อมอบให้แล้วพระสงฆ์สองรูปท่านก็มาสวดเป็นญัตติ เป็นฉันทานุมัติว่าองค์ครองกฐินปีนี้คือหลวงพ่อบุญช่วยปุญญวันโตเจ้าวัด นี่เป็นการสมบูรณ์แบบของคณะสงฆ์ เดี๋ยวท่านขยายผ้าออกแล้ว ผมจะเรียนเชิญคณะใหญ่สองคณะนะครับ คือคณะของพ่อสมเกียรติจันทวณิชและคณะของคุณทวีศักดิ์คุณกมลทิพย์โชดกพงศ์เป็นคณะใหญ่ถวาย ปัจจัยบริวารซะก่อน แล้วก็ท่านทั้งหลายที่มีพุ่มเงิน นะพุ่มปัจจัย เดี๋ยวค่อยน้อมนำมาเตรียมตัวเดินมานะใครอยู่ไกลให้มาไวๆเดี๋ยวตกขบวนบุญ คุณพ่อสมเกียรติคุณลินดา